สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเอาเกียร์เดิมลงแล้วครับ ช่างกำลังรื้ออยู่ครับ ตอนนี้ถอดหม้อก๋วยเตี๋ยวไปเรียบร้อย เกียร์เดิมจะเป็นเล็กๆนะครับ แล้วเรามาดูเดินมาดูเกียร์ของเรานะครับ ที่เราซื้อมาใหม่นะครับ เป็นเกียร์ ZF นะครับ ZF 8 เกียร์ 9 เกียร์เดินหน้าครับ ใส่ชุดเกียร์ฝากมาให้เป็นที่เรียบร้อย ก็เหลือจะแปลงตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นเกียร์ ZF เขาจะเขียนไว้ด้านข้างนะครับ เป็น ZF แล้วก็เป็นรูปกลมๆไว้ข้างๆนะครับ ไหนเนาะ ประมาณ เจออยู่นะครับวันนั้นครับ ลูกหนึ่งไม่ใช่ถูกๆเลยครับ ซื้อกระบะมือสองได้เป็นคันเลย รอดูตอนเสร็จนะครับ จะเป็นยังไงครับ